ห้ามพูด5คำนี้เด็ดขาด ชีวิตจะตกต่ำ อับจนหนทาง และอีก5คำที่ควรพูด พูดแล้วชีวิตจะดีมากขึ้น ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ คำที่พูดออกมา มีผลต่อชะตาชีวิตของเราได้ ดังเช่นเรื่องสมัยพุทธกาล ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นนกแขกเต่า ชื่อราธะ และมีน้องตัวหนึ่งชื่อโปฏฐปาทะ อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของพราหมณ์ครอบครัวหนึ่ง ในเมืองพาราณสี พราหมณ์และนางพรามณีไม่มีลูกด้วยกัน จึงเลี้ยงดูนกแขกเต่าทั้งสองตัว เป็นเสมือนลูกชาย พราหมณ์มีอาชีพค้าขาย จะเดินทางออกจากบ้านไปค้าขายยังต่างแดน เป็นเวลาหลายวันค่อยกลับมา ช่วงที่พราหมณ์ไม่อยู่บ้าน นางพรามณีผู้เป็นภรรยา มักจะคบชู้สู่ชายอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งก่อนออกเดินทางไปค้าขาย พราหมณ์ซึ่งพอจะทราบพฤติกรรมของภรรยาอยู่บ้าง แต่ยังจับไม่ได้ จึงสั่งนกแขกเต่าสองพี่น้องว่า ลูกรัก พ่อจะไปค้าขาย เจ้าทั้งสองคอยดูแลแม่ของเจ้านะ ว่าช่วงที่พ่อไม่อยู่นี้ มีชายคนใดมาหาแม่ของเจ้าหรือไม่ ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ว่าแล้วก็ออกเดินทางไป นับตั้งแต่วันที่พราหมณ์ออกจากบ้านไป นางพรามณีผู้เป็นภรรยา ก็คบชายชู้ไม่ซ้ำหน้ากัน ทั้งกลางวันและกลางคืน นกผู้เป็นน้องเห็นดังนั้นจึงถามนกผู้เป็นพี่ว่า แม่ของเราเป็นเช่นนี้ เราจะต่อว่าแกดีไหมพี่ นกพี่ชายชื่อราธะตอบว่า อย่าเลยน้อง มันจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตเราเสียเปล่าๆ แต่นกผู้เป็นน้องชื่อโปธปาทะ ไม่เชื่อฟัง คำของพี่ชายบอก โดย นกผู้เป็นน้องได้พูดต่อว่า นางพระมณี จึงเป็นเหตุให้ นางพระมณีโกรธมาก ถึงกับทำการ จับนกแขกเต่าผู้เป็นน้องมาบิดหักคอขาดตาย แล้วโยนใส่กองเตาไฟเผาทิ้งไป หลายวันต่อมา พราหมณ์กลับมาถึงบ้านแล้วได้ถามนกผู้เป็นพี่ชื่อราธะว่า ลูกรัก พ่อเพิ่งกลับมาจากที่ค้างแรมเดี๋ยวนี้เอง นกน้องชายเจ้า ไปไหนเสียแล้วล่ะ และในช่วงที่พ่อไม่อยู่บ้านนี้ แม่ของเจ้าไม่ไปคบหา ชายอื่นดอกหรือ นกราธะผู้เป็นพี่ตอบว่า ธรรมดาบัณฑิตไม่พูดคำที่เป็นจริง ซึ่งคำนั้นเป็นคำไม่ดี เป็นคำไม่ควรพูด ก็จะไม่ควรพูด เพราะถ้าหากขืนพูดไป จะพึงหมกไหมเหมือนนกแขกเต่าชื่อโปธปาทะ ที่หมกไหมอยู่ในเตาไฟ นั้นนั่นเอง เมื่อกล่าวจบแล้ว นกพี่ชายชื่อราธะก็นิ่งเสียไม่เล่าอะไรให้พราหมณ์ฟัง เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าพูดความจริง ที่ไม่ดีที่ไม่ควรพูดก็ไม่ควรพูดเพราะจะนำโทษมาให้ แก่ผู้พูดมากกว่า คือ คำที่ไม่ดีคำที่ไม่ควรพูด อาจส่งผลลบผลร้ายต่อชีวิตของผู้พูด และ ยิ่งพูดคำที่ไม่ดีชะตาชีวิตก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆได้ นั่นคือคำที่พูดออกมามีอิทธิพลกับชีวิตอย่างมากมายมหาศาล ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมักเริ่มจากคำพูดนั่นแหละ และเมื่อเราพูดแบบไหน ตัวเราก็จะเป็นแบบนั้น เพราะคำพูดสามารถสะกดจิตเราให้เป็นไปตามสิ่งที่เราพูดได้ ฉะนั้นต้องระวังคำที่ไม่ดี หลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นเชิงลบ ที่อาจส่งผลเสียชีวิตแย่ลง และต่อไปนี้คือ 5 คำที่ไม่ควรพูด เป็นคำพูดด้านลบ ยิ่งพูดชีวิตยิ่งถดถอย ยิ่งพูดชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า คือ ข้อ 1 ควรหลีกเลี่ยงพูดคำว่า ขี้เกียจ เพราะพูดขี้เกียจบ่อยๆ จะเป็นการสะกดจิตให้ตัวเราเริ่มขี้เกียจเข้าจริงๆ จะเริ่มรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร มีแต่จะอยากอยู่เฉยๆ ซะมากกว่า ข้อ 2 ควรหลีกเลี่ยงพูดคำว่า ยาก เพราะเวลาที่เราพูดคำว่า ยาก ออกมาจากปาก มันก็เหมือนกับการทำให้สิ่งนั้นเป็นไปได้ยากมากขึ้น และลดความสามารถของเราลงอีกด้วย ข้อ 3 ควรหลีกเลี่ยงพูดคำว่า ทำไม่ได้ เพราะคำว่าทำไม่ได้ จะเป็นเหมือนการปิดกั้นตัวเอง ออกจากสิ่งเหล่านั้น ปิดกั้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และคำพูดจะกล่อมให้เราไม่สามารถทำได้จริงๆ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง กลายเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จ ข้อ 4 ควรหลีกเลี่ยงพูดคำว่า ท้อ เพราะเวลาที่เราเปล่งคำนี้ออกมา พลังกายและพลังใจจะถดถอยลงไปทันที เหมือนเราสร้างกำแพงสูงๆขึ้นมาในใจของตัวเอง ที่มองขึ้นไปก็ไม่เห็นแม้แต่ปลายกำแพง มันทำให้ยิ่งรู้สึกท้อมากยิ่งขึ้น ท้อมากกว่าปกติจริงๆ ข้อ 5 ควรหลีกเลี่ยงพูดคำว่า เหนื่อย เพราะเมื่อพูดคำนี้ออกมา ร่างกายก็จะตอบสนองต่อคำพูดของเราทันที จากที่มีแรง กลับอ่อนแรงลงไปในทันที และยิ่งรู้สึกว่ามันหนักมากขึ้นเป็น2เท่าซะอีกด้วย ฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบที่กล่าวมาแล้ว แต่ทางกลับกันเราควรใช้คำพูดเชิงบวกส่งเสริมชีวิตด้านดี และควรพูดแต่คำดีๆ คำพูดที่เพิ่มพลังบวกจะช่วยทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามากขึ้นอีกได้ และต่อไปนี้คือ 5 คำพูดเป็นคำพูดด้านบวกช่วยส่งเสริมชีวิต พูดแล้วชีวิตจะดีมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน คือ ข้อ 1 ควรพูดคำว่า ขอบคุณ เพราะการขอบคุณมีพลังมหาศาลที่สุด คำนี้ถือเป็นคำพูดที่มีพลังบวก ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้เรื่อยๆ เพียงแค่เราต้องซาบซึ้งในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และกล่าวขอบคุณสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที่เกิดขึ้นมาในชีวิต คำว่าขอบคุณจะเพิ่มพลังงานบวกที่ดีให้กับชีวิตของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ และสิ่งดีๆเหล่านั้น จะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆอย่างไม่รู้จบ ข้อ 2 ควรพูดคำว่า ขอโทษ เพราะคำคำนี้เป็นคำที่ควรพกติดตัวไว้เลย และควรนำออกมาใช้อยู่เสมอ การกล่าวคำว่า ขอโทษ จากใจจริง เป็นสิ่งที่มีค่า แสดงความรู้สึกยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อช่วยลดปัญหา ลดความขัดแย้งลงได้ ทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น ปัญหาใหญ่ก็เล็กลงได้ ลดความแตกหักที่รุนแรง เบาบางลงได้ เพื่อความรู้สึกดีๆต่อกัน ซึ่งสำคัญยิ่งกว่า ข้อ 3 ควรพูดคำว่า โชคดี ฉันโชคดี เพราะพูดบ่อยๆ ให้เป็นคำพูดติดปาก ยิ่งพูดยิ่งโชคดี เพราะการพูดว่า ฉันโชคดี ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เช่น ฉันโชคดีที่ได้ทำงานนี้ ฉันโชคดีที่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ ฉันโชคดีที่มีแฟนเป็นคนดี พูดคำว่า ฉันโชคดี ก็จะยิ่งทำให้ความโชคดีวิ่งเข้ามาหาเราบ่อยขึ้น เป็นเหมือนกับกฎของแรงดึงดูด จิตใต้สำนึกของเราก็จะมองหาเรื่องที่ทำให้โชคดีมีความสุข สมหวังอยู่เสมอ โดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นคนที่โชคดีก็จะโชคดีอยู่เสมอ เสมอ ตามหลักจิตวิทยา ชีวิตที่ดีงาม มีความสุข โดยบอกตัวเองให้ได้ยินคำพูดดีๆ ที่มีความหมายดีๆ จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น เป็นกำลังใจที่ดีที่วิเศษให้กับตัวเราเอง คือเป็นแรงดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามา ทำให้ชีวิตมีความโชคดีมากมายวิ่งเข้ามาหามากขึ้นมากขึ้น ข้อ 4 ควรพูดคำว่า ทำได้ ฉันทำได้ เพราะคำคำนี้ควรพูดกับตัวเอง ให้ตัวเองฟังอยู่เสมอ จะเกิดพลังอัศจรรย์เพิ่มมากขึ้นในตัวเรา การที่เราพูดคำดีๆ นี้บ่อยๆ จะเป็นพลังให้ชีวิตสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ เพราะตัวเราจะเชื่อว่าเราทำได้จริงๆ เมื่อคิดว่าทำได้ จะช่วยสร้างความมั่นใจ พลังแรงผลักดันที่ดี จะถูกขับเคลื่อนออกมา กระตุ้นพลังความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้น ให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ง่ายมากขึ้น จึงทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นสำเร็จได้ ไปถึงจุดมุ่งหมายของชีวิตได้ในที่สุด ข้อ 5 ควรพูดคำว่า ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร เพราะ คนเราทุกคนเคยทำผิดพลาดกันมาแล้ว ทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อพลาดไปแล้ว สิ่งที่ทำได้คือ ก็ต้องยอมรับและให้โอกาสตัวเอง แก้ไขสิ่งนั้น ให้ดีขึ้น ดังนั้นพูดคำว่า ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เหมือนเป็นการให้อภัยตัวเอง และเป็นการเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับตัวเรา ทำให้ชีวิตมีกำลังใจสู้ต่อ กล้าที่จะเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ฉะนั้นอะไรผิดพลาดไป ควรต้องปล่อยวาง แล้วหาเวลาแก้ไขปัญหานั้น พัฒนาให้ดีมากขึ้น ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ด้วยใจที่มีพลังบวก นั่นเอง อย่างไรก็ตาม การดำเนินชีวิต นอกจากเรื่องคำพูดแล้ว เรื่องต่างๆ เราก็ไม่ควรประมาทกับชีวิตที่มีค่าของเรา โดยครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวสอน เรื่องความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์กับชีวิตที่เรารัก มีดังต่อไปนี้ ข้อ 1 มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงเลยไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ อย่ามัวเมา ทำสิ่งไร้สาระมากเกินไป ควรเร่งรีบทำงานให้เต็มที่แข่งกับเวลา เพราะเวลาของชีวิตมีเหลือน้อยลงเรื่อยๆ และเมื่อเวลากลืนกินชีวิตไปแล้ว ก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้ ข้อ 2 มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันนี้เรายังแข็งแรงอยู่จะตลอดไปหรือไม่ เพราะเมื่อถึงเวลากรรมชั่วที่อาจเคยมีในอดีตตามมาทัน ก็อาจจะป่วยเป็นโรค ไม่สบายเมื่อไรเกิดขึ้นมาก็ได้ ฉะนั้น ควรต้องรีบเร่งขวนขวาย สร้างความดีให้เต็มที่ เป็นการดีที่สุด ข้อ 3 มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน และไม่มีอะไรบอกได้แน่นอนว่า เราจะอยู่ในโลกนี้อีกนานแค่ไหน เราจะมีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ ข้อ 4 มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า มัจจุราชท่านไม่เคยบอกล่วงหน้า ว่าจะมาเอาชีวิตไปเมื่อไร เราอาจจากโลกนี้ไปเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นควรเร่งรีบค้นขวาย ละความชั่ว สร้างสะสมความดี และทำจิตใจของเรา ให้สะอาด ผ่องใส เบิกบาน อยู่เสมออย่างเต็มที่ ไม่ปล่อยจิตใจให้เศร้าหมอง ไม่ทุกข์ระทม นานเกินไป ข้อ 5 มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า จะทำความดี หาทางออกที่ดีที่ถูกต้องให้กับชีวิต ศึกษาธรรมะ หาความจริงที่เป็นประโยชน์ มีคุณค่าให้กับชีวิตของเรา เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองได้ด้วยความดีงามที่ถูกต้อง และพยายามปฏิบัติธรรมเท่าที่ทำได้ เริ่มตั้งแต่บัดนี้ ไม่ใช่รอจนแก่ค่อยเข้าวัด พอแก่แล้วจะฟังธรรม หูก็ตึง ฟังไม่ถนัด พอแก่แล้วจะนั่งสมาธิก็ปวดเมื่อย ขัดยอกตัวเนื้อไปหมด จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้ จงเพียรใส่ใจปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้สัมผัสความสุขอย่างแท้จริงได้อย่างลึกซึ้ง ภายในจิตใจ สมกับชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ทำให้ชีวิตที่มีค่าอันเป็นที่รักของเรานี้ บรรลุเป้าหมายที่ดีงามอันประเสริฐสูงสุดได้ คือบรรลุธรรม พระนิพพาน สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ